ไปต่อกันที่คอนโดมิเนียมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ มีการเปิดไฟห้องพักเป็นข้อความภาษาอังกฤษว่า King of King อย่างสวยงาม เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในช่วงค่ำคืน ผู้ประกอบการคอนโดมิเนียมในเมืองหาดใหญ่ The Right Residence ได้เปิดไฟห้องพักของคอนโดมิเนียม แปลเป็นข้อความภาษาอังกฤษว่า King of King อย่างสวยงาม และโดดเด่นเห็นมาจากระยะไกลค่ะ เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของโลก และครองราชย์นานที่สุดถึง 70 ปีค่ะ ซึ่งข้อความที่ปรากฏบนคอนโดนะคะ ก็ได้สร้างความสนใจให้กับผู้ที่ขับรถผ่านไปผ่านมา และถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจไว้เป็นที่ระลึกค่ะ นอกเหนือจากการไปร่วมลงนามถวายอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตามส่วนราชการต่างๆ ที่จัดขึ้นค่ะ